จนกระทั่งแฟนสาวจะไปตรวจแอลกอฮอล์แทนฉัน ฉันถึงรู้ว่าเธอเองก็เกิดใหม่ ชาติที่แล้วตอนที่ฉันตรวจแอลกอฮอล์ ก็ส่งผู้หลักผู้ใหญ่ระดับกรมเข้าไป วันรุ่งขึ้น ฉันก็ถูกย้ายไปดูแลอ่างเก็บน้ำในที่ห่างไกล แต่วิดีโอที่ฉันปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรม ถูกชาวเน็ตใจดีโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต พอเกิดกระแส ฉันก็กลายเป็นกระแสร้อนแรงในพริบตา ตั้งแต่นั้นมาความพยายามของฉันก็ราบรื่น แต่ตอนนี้ หลิวหรูเยี่ยนแฟนสาวอาสาไปตรวจแอลกอฮอล์ ต้องรู้ไว้ว่าตอนนี้ลมแรงหิมะตก ทุกคนไม่ยอมไป ถ้าเธอไม่ได้เกิดใหม่สิแปลก ในตอนนี้หัวหน้าทีมหดคอเสื้อคืนนี้ลมแรงหิมะตก เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่สะดวก ให้ผู้ชายไปแสดงน้ำใจให้มากที่สุด แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับทำหน้าแน่วแน่ ความยากลำบากคือเครื่องบดขยี้ ลมแรงหิมะตกแล้วไง ตอนสาบานตนก็พูดกันแล้วว่า มีปัญหาสมาชิกพรรคต้องมาก่อน ได้ยินดังนั้นเพื่อนร่วมงานทุกคนก็เบิกตากว้าง ชมว่าเธอมีน้ำใจ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะฉันรู้จักนิสัยของเธอ ฉันเกือบจะเชื่อแล้ว ชาติที่แล้ววันรุ่งขึ้นหลังจากที่ฉันถูกย้ายไปดูแลอ่างเก็บน้ำ เธอก็บอกเลิกกับฉัน แล้วหันไปสบอกลูกชายข้าราชการ แต่ไม่คิดว่า สองเดือนต่อมาพ่อของลูกชายข้าราชการก็ถูกสอบสวน ส่งผลให้ลูกชายกับภรรยาของเขาก็ติดคุกไปด้วย หลิวหรูเยี่ยนจึงล้มเหลวไม่เป็นท่า เห็นท่าทีที่หนักแน่นของเธอ หัวหน้าทีมก็มองมาที่ฉันในเมื่อแฟนเธอไปแล้ว เธอก็ไม่ต้องเข้าร่วมแล้ว ไม่มีค่าตอบแทนด้วย จะให้คู่รักหนุ่มสาวอย่างพวกเธอไปแสดงน้ำใจทั้งสองคนไม่ได้ ได้ครับหัวหน้าเฉินผมไม่ไปแล้วครับ ฉันตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเล คิดจริงๆหรือว่าการตรวจแอลกอฮอล์คืนนี้ จะเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ นั่นมันผิดมหันต์ ไม่มีใครรู้ว่า ความเจริญรุ่งเรืองของฉันในชาติที่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตรวจแอลกอฮอล์ครั้งนี้เลย ไม่รู้จักปรับตัว ไม่รู้จักมารยาทสังคมคือหายนะในวงราชการ คนอื่นมองว่าฉันเป็นคนตรงไปตรงมา ช่วยให้ตัวเองก้าวหน้า แต่ที่จริงแล้วไม่มีใครในวงราชการชอบ คนแข็งกระด้าง ทุกคนชื่นชมเธอภายนอก เคารพเธอยกย่องเธอ แต่พอถึงเวลาที่ต้องเลือกข้าง กลับไม่มีเพื่อนร่วมทีมสักคน ต่อมาฉันเสียชีวิตเพราะช่วยคนในน้ำท่วม เกือบจะกลายเป็นฉันที่ถูกเล่นงาน ตัวเลือกที่ดีที่สุดของรองนายกเทศมนตรีที่ถูกแขวนไว้อย่างสิ้นเชิง เกิดใหม่ครั้งนี้ ฉันสาบานว่าจะไม่ทำตัวโง่ๆสิบปีในวงราชการ ฉันเพิ่งจะเข้าใจว่าวงการนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ฟาดฟัน แต่เป็นเรื่องของมารยาทสังคม และโอกาสที่ดีจริงๆในคืนนี้ ไม่ได้อยู่ที่การตรวจแอลกอฮอล์ แต่อยู่ที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ชาติที่แล้วฉันก็มารู้ทีหลัง ทั้งเฟิงเหนียนรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์หนานในขณะนั้น ทั้งเสวียลูกสาวแท้ๆของถังเฟิงเหนียน คืนวันนี้ เพราะลมแรงหิมะตกหนักจนล้อรถลื่น ตกลงไปในแม่น้ำ เสียชีวิตในวัยเยาว์ ตอนนั้นข่าวไม่ได้รายงาน ตลอดชีวิตของเหล่าทั้งมีลูกสาวคนเดียวคนนี้ หลังจากที่รองเลขาธิการทั้งแกลงไปสิบกว่าปี ก็ยื่นขอเกษียณอายุก่อนกำหนดเมื่ออายุไม่ถึงหกสิบ ปี ในเมื่อสวรรค์ให้โอกาสฉันเกิดใหม่ครั้งนี้ ฉันจะไปตรวจแอลกอฮอล์ทำไม การช่วยคนสำคัญที่สุด ช่วยลูกสาวแท้ๆของเหล่าถังได้ ยังจะกลัวว่าจะไม่ได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานอีกเหรอ หลังจากจัดเตรียมภารกิจเสร็จ ทุกคนก็ไปเตรียมอุปกรณ์ ออกเดินทางในอีกสิบห้า นาที หลิวหรูเยี่ยนก็เป็นไปตามคาด มาหาฉันที่หอพักเราเลิกกันเถอะ ให้เหตุผลฉันหน่อยได้ไหม ฉันแซงทำเป็นตกใจ ทำไมเหรอฉันทำอะไรไม่ดีพอเหรอ ลูกเล่นเยอะเกินไป ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันขาฉันก็อ่อนเปลี้ย ฉันเบื่อแล้วนี่ก็เป็นเหตุผลให้เลิกกันได้ด้วยเหรอ เคยได้ยินแต่เลิกกันเพราะอ่อนแอเกินไป ไม่เคยได้ยินว่าเลิกกันเพราะแข็งแกร่งเกินไป ขอโทษนะ ที่จริงแล้วฉันแข็งแกร่งเกินไป งั้นก็ขอให้เธอหาคนที่ไม่ค่อยไหวในอนาคตนะ เหตุผลเลิกรา กระบวนการก็หยาบคายมาก ไม่มีความยุ่งเหยิงและการตั้งคำถามตามที่คาดไว้ ฉันตอบตกลงอย่างเด็ดเดี่ยว ส่วนใหญ่เป็นเพราะเวลาไม่พอแล้ว ชาติที่แล้วลูกสาวของเหล่าทั้งพลัดตกน้ำ ประมาณสองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีแล้ว ตัวเองยังอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุอีกกว่าสิบ กิโลเมตร ขึ้นรถซานตาหน้าเก่าๆ ฉันขับรถมุ่งหน้าไปทางโซเชียลทันที ระหว่างทางฉันก็คิดอยู่ว่า หลิวหรูเยี่ยนไม่มีทางคิดได้หรอกว่า ชาวเน็ตใจดีที่ถ่ายวิดีโอชาติที่แล้ว ขายวิดีโอให้ฉันในราคาแพง และหลายปีต่อมา ทุกๆเทศกาลก็แอบมาขู่กรรโชกฉัน พูดอย่างหน้าไม่อายว่าจะกินฉันเป็นเท่าตัว และในชาตินี้ ผลลัพธ์ที่น่าเศร้าเหล่านี้ก็เป็นของเธอหลิวหรูเยี่ยน คืนนี้ฉันจะต้องได้พึ่งพาถังเฟิงเหนียน เผลอๆในอนาคตอาจจะได้เป็นลูกเขยของถังเฟิงเหนียน ในความทรงจำลูกสาวของเหล่าทั้งหน้าตาสวยมาก เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยและเป็นข้าราชการชั้นสูง แม่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยและครูสอนโยคะ บุคลิกและหน้าตาก็ไร้ที่ติ น่าเสียดายที่ชาติที่แล้วฉันเพื่อที่จะพึ่งพาคนใหญ่คนโต อยากจะสืบสวนความจริงเรื่องที่ถังเสวียเหยียนพลัดตกน้ำ กลับถูกเหล่าทั้งห้ามไว้ เพราะสองสามีภรรยามีลูกสาวคนเดียว หลังจากลูกสาวเสียชีวิตแม่ของเธอก็ทนรับไม่ได้ สภาพร่างกายก็แย่ลงทุกวัน ถังเฟิงเหนียนเพื่อที่จะไม่เพิ่มความทุกข์ใจ จึงยื่นขอเกษียณอายุก่อนกำหนดต่อองค์กร และไม่ให้องค์กรหรือบุคคลใดสืบสวนคดีถังเสวียเหยียน คดีใหญ่ ก็ถูกกลบหายไปในประวัติศาสตร์อย่างเงียบๆหรือจะพูดได้ว่า ถังเฟิงเหนียนในชาติที่แล้วยอมแพ้ในการต่อสู้ทางการเมือง ฉันเคยแอบสืบสวนและพบว่า ชาติที่แล้วนั่นไม่ใช่การควบคุมรถไม่อยู่โดยอุบัติเหตุ มีคนจงใจทำบางอย่าง ทำให้เบรกเสีย เพิ่งจะขึ้นสะพานใหญ่ท่อน้ำมันเบรกก็ระเบิด เพื่อที่จะให้ถังเฟิงเหนียนหมดสิ้นทายาท เพราะตอนนั้นถังเฟิงเหนียน ห่างจากการเป็นผู้ว่าการมณฑลเฟิงเจียงแค่เอื้อม น่าเสียดายที่ด้วยเหตุผลต่างๆนานาในชาติที่แล้ว ฉันไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้พึ่งพาคนใหญ่คนโต ชาตินี้ฉันจะต้องคว้าไว้ให้แน่น ริมคูเมือง บนสะพานหมิงเยเว่ หญิงสาวสวยกำลังขับรถแคมรี่ อย่างระมัดระวัง ในรถมีเธออยู่คนเดียว ทันใดนั้นเธอก็กรีดร้อง บนพื้นมีหิมะ บนสะพานยิ่งลื่น พวงมาลัยเริ่มส่ายไปมาอย่างรวดเร็ว ทั้งเสวียเหยียนพยายามเหยียบเบรกและพยายามควบคุมทิศทาง แต่ความพยายามทั้งหมดก็ไร้ผล รถกลับวิ่งเร็วขึ้น ทำไงดีทำไงดี ช่วยด้วยเธอเพิ่งจะอายุยี่สิบกว่าๆยังเป็นเด็กผู้หญิง ตกใจจนริมฝีปากซีดเผือด ความเร็วรถยังคงเพิ่มขึ้น ทันใดนั้น บนสะพานใหญ่ก็มีไฟสูงกระพริบใส่เธอหลายครั้ง รถซานตาหน้าคันหนึ่งก็พุ่งเข้ามา อยู่ข้างๆเธอคุณผู้หญิง รถเธอควบคุมไม่อยู่ใช่ไหม เปิดกระจกลงแล้วฟังฉัน ใช่ค่ะช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ทั้งเสวียเหยียนเปิดกระจกรถอย่างรีบร้อน ควบคุมทิศทาง พยายามเอาตัวเองพิงกับพนักพิงให้มากที่สุด ฉันจะใช้รถฉันขูดให้เธอหยุด เข้าใจไหม ใจเย็นใจเย็นนะได้ค่ะ ฉันจะฟังคุณ ทั้งเสวียเหยียนตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อไปนานแล้ว ทำได้แค่ทำตามคำสั่งของฉันอย่างเครื่องจักร เท้าเล็กๆของเธอยันกับคอนโซลคนขับ พยายามพิงตัวเองกับเบาะให้แน่นที่สุด ก็ได้ยินเสียงรถปังๆเริ่มขูดกันอย่างต่อเนื่อง แรงเสียดทานมหาศาลส่งเสียงดังสนั่น ทันใดนั้นประกายไฟก็พุ่งออกมา เธอตกใจจนกรีดร้องสุดเสียง โชคดีที่รถซานตาหน้าเก่าๆแข็งแรงมาก ในที่สุดด้วยแรงของเสาสะพานและรถของฉัน รถจึงถูกบังคับให้หยุด แต่เสาสะพานก็กำลังจะพัง กำลังจะถล่ม ฉันรีบวิ่งลงจากรถ วิ่งเข้าไป อุ้มถังเสวียเหยียนออกมาจากเบาะข้างคนขับโดยตรง และจับมือเธอให้กำลังใจและความรู้สึกปลอดภัย กอดเธอไว้ในอ้อมแขนแน่น อย่ากลัวนะอย่ากลัว มีฉันอยู่ ทั้งเสวียเหยียนก็ร้องไห้ออกมา ฉันจะโทรหาพ่อ ฉันต้องโทรหาฉันปลอบเธอว่าเธอค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบอย่ากลัว ทันใดนั้น รถตู้สองคันที่ตามมาข้างหลัง ก็เข้ามาล้อม เดิมทีพวกเขาแค่ติดตาม แค่ต้องการ ดูคุณหนูทั้งคนนี้ตกทะเลไปพร้อมกับรถ ก็พอแล้ว ไม่คิดว่าจะเจอคนใจดีเข้ามาช่วย ดังนั้นหลายคนก็สวมหมวกแก๊ปและหน้ากาก ถือไม้เบสบอลวิ่งลงมา ไม้เบสบอลพุ่งตรงมาที่หัวของฉัน ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ไปตายซะฉันมีลางสังหรณ์อยู่แล้ว กระโดดหมุนตัวกลางอากาศ เตะออกไปเสียงดัง ปัง หัวหน้าคนนั้นถูกเตะจนล้มหงายหลัง กระเด็นไป ไม้เบสบอลหลุดมือ ฉันรีบเก็บขึ้นมา เล็งไปที่อีกสองคนแล้วเข้าโจมตีก่อน ไม้เบสบอลโดนหน้าผากของคนหนึ่งเข้าเต็มๆ แล้วเลือดก็พุ่งออกมาทันที อีกคนก็โดนไม้เบสบอลกระแทกเข้าที่กระดูกไหปลาร้า เสียงหิมะที่ตกลงมา และเสียงกระดูกหักก็ดังประสานกัน คนขับรถตู้เห็นท่าไม่ดี ก็รีบขับรถมารับคนแล้วไป ฉันไม่ได้ไล่ตาม ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือให้ถังเสวียเหยียนจำได้ว่า ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วยเธอไว้ ไม่ใช่การเป็นฮีโร่จริงๆ ฉันเจอโจรที่สะพานหนิงเยเว่เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ มาช่วยฉันหน่อยเหยียนเหยียนเธอพูดอะไร เหยียนเหยียนเธอพูดสิเหยียนเหยียนทั้งเสวียเหยียนทั้งหนาวทั้งกลัว ยังไม่ทันพูดจบก็สลบไป ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ได้ยินเสียงอีกฝั่งพูดว่าฮัลโหล ฮัลโหล ฉันโยนโทรศัพท์ทิ้งลงพื้น ความร้อนรนไม่พอ ความกตัญญูก็ไม่แรงพอเกิดใหม่ครั้งนี้ ฉันเข้าใจดีว่าโลกนี้นอกจากมารยาทสังคม ยังมีเล่ห์เหลี่ยมมากมายที่ต้องเดิน จากนั้นฉันก็อุ้มถังเสวียเหยียนขึ้นรถตัวเอง รีบไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด สองชั่วโมงกว่าต่อมา ถังเสวียเหยียนค่อยๆฟื้นขึ้นมา ส่วนฉันก็อยู่ข้างๆ ตลอด ไม่ห่างไปไหน ส่วนทั้งเมืองหลินเจียง ในเวลาเพียงสองชั่วโมงนี้ฟ้าถล่ม ตำรวจทั้งหมดถูกระดม ตำรวจแนวหน้าทุกคนออกปฏิบัติการ เพื่อตามหาลูกสาวแท้ๆของรองเลขาธิการถัง สองชั่วโมงนี้ ไม่รู้ว่ามีคนกี่คนในเมืองหลินเจียง เหงื่อบนหน้าผากไม่แห้ง ในขณะที่ประตูห้องผู้ป่วยที่ฉันอยู่ถูกเปิดออก ที่ยืนอยู่หน้าประตูไม่เพียงแต่มีเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เมืองหลินเจียง เลขาธิการคณะกรรมการการเมืองและกฎหมาย ยังมีผู้ว่าการมณฑล ผู้บังคับการตำรวจภูธร และผู้กำกับการสถานีตำรวจเป็นต้น สุดท้ายคนที่ผลักคนอื่นแล้ววิ่งเข้ามา ยังมีถังซิงเหนียนที่สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ ขมับมีผมหงอก ยังมีผู้หญิงที่ดูผอมเพรียว อายุประมาณสามสิบ ปี มีบุคลิกสง่างามหลิวเฟิ่งหมิง ทันทีที่เธอเห็นลูกสาวบนเตียง น้ำตาก็ไหลริน เห็นภาพนี้ฉันก็รู้ว่าครั้งนี้รอดแล้วเหยียนเหยียน เธอเป็นอะไรไหมตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง พูดจบคนก็พุ่งไปที่เตียง น้ำตาไหลอาบแก้มแม่คะ หนูไม่เป็นอะไรมาก ทำให้แม่กับพ่อต้องเป็นห่วง ไม่เป็นไรก็ดีแล้วไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แม่มีลูกสาวคนเดียว ถ้าเธอเป็นอะไรไปพ่อกับแม่จะอยู่ยังไง ทั้งเสวียเหยียนก็กลัวอยู่เหมือนกัน ยิ่งรู้สึกขอบคุณฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ ที่มาจากไหนไม่รู้ เป็นเขาที่ช่วยหนูไว้แม่คะ ไม่อย่างนั้นหนูต้องตกใจตายแน่ๆแม่รู้แม่รู้ ครอบครัวเราต้องขอบคุณเขาดีๆสองสามีภรรยาถังเฟิงเหนียนและหลิวเฟิงอี้ พอหายตกใจแล้ว ก็โค้งคำนับให้ฉันอย่างลึกซึ้ง ผมชื่อถังเฟิงเหนียน ขอบคุณนะหนุ่มน้อย เธอช่วยชีวิตทั้งครอบครัวเราไว้ คุณลุงคุณป้าผมชื่อหลินหุยครับ ผมแค่ช่วยตามสถานการณ์เท่านั้นเอง แต่แต่ว่าอะไร ถังเฟิงเหนียนถามโดยไม่รู้ตัว ฉันทำหน้าจริงจังคุณลุงถังครับ ผมขับรถของหน่วยงาน ตอนนั้นสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อที่จะบังคับให้รถของคุณเหยียนเหยียน หยุด ผมเลือกที่จะใช้รถขูดเพื่อชะลอความเร็ว รถก็เลยเสียหายเล็กน้อย อาจจะต้องให้คุณลุงคุณป้ากลับไปที่หน่วยงานกับผม หาหัวหน้าของเราอธิบายสถานการณ์หน่อยครับ นี่เป็นกลอุบายที่แน่นอน คำของง่ายๆ ทั้งแสดงว่าตัวเองก็เป็นข้าราชการ ก็อยู่ในระบบ และยังแสดงออกอย่างไม่รู้ประสาว่าตัวเอง ไม่รู้ฐานะที่ยิ่งใหญ่ของอีกฝ่าย เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นพลเมืองดีโดยบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่การสร้างสถานการณ์ คนอื่นๆได้ยินคำพูดของฉันก็หัวเราะออกมา เธอรู้ไหมว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอคือใคร ยังจะไปหน่วยงานของเธอเพื่ออธิบายสถานการณ์กับหัวหน้าอีก กลัวว่าไม่ เป็นหัวหน้าของเธอที่เห็นคุณลุงถังคนนี้ ต้องยืนรออยู่หน้าประตูล่วงหน้าครึ่งวัน แล้ว ถังเฟิงเหนียนก็อดหัวเราะไม่ได้ ดี ไม่มีปัญหาหลินหุย แล้วเธอทำงานที่ไหน ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเขตหุยหมิง สังกัดเมืองหลินเจียง ถังเฟิงเหนียนยื่นมือออกไปสวัสดี สหายหลินหุย ปัญหาของเธอฉันรู้แล้ว ฉันจะไปหน่วยงานของเธอเอง ได้ครับได้ครับคุณลุงถังงั้นรบกวนคุณลุงด้วยนะครับ ฉันเห็นว่าพอสมควรแล้วก็เตรียมตัวจะถอย ถึงจะเลี่ยงการถูกสงสัยได้ คุณลุงถังครับ หมอบอกว่าลูกสาวคุณลุงไม่เป็นอะไรมาก แค่ตกใจนิดหน่อย แขวนน้ำเกลือเสร็จแล้วพักสักวันสองวันก็ไม่เป็นไรแล้ว ไม่มีอะไรอื่นแล้วก็ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน หลิวเฟิงอี้หยิบบัตรธนาคารออกมาสหายเสี่ยวหลิน เธอจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เหยียนเหยียนฉันเห็นแล้ว บัตรนี้เธอเอาไปนอกจากค่ารักษาพยาบาล ถือว่าเป็นค่าขอบคุณจากครอบครัวเรา จะได้อย่างไรครับคุณป้าผมรับไม่ได้ ถังเฟิงเหนียนก็พูดอย่างจริงใจว่ารับไว้เถอะ เสี่ยวหลิน ป้ากับฉันขอบคุณเธอจากใจจริง รองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์หนาน เขาไม่อยากจะติดหนี้บุญคุณคนมากขนาดนี้ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการระมัดระวัง รองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ระดับมณฑลจะยอมติดหนี้บุญคุณคนได้อย่างไร แต่ฉันทำงานราชการมาสิบ ปี ความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ามีมาก คุณลุงถังครับถ้าผมรับเงินนี้ ผมก็ขาดทุนแย่สิ ขาดทุนแย่สิหมายความว่าอย่างไร ทุกคนตกใจ แต่ไม่คิดว่าฉันจะหัวเราะแล้วพูดว่าคุณลุงลองคิดดูสิครับ เดิมทีผมยังพอจะอวดได้ว่าผมเป็นพลเมืองดี หัวหน้าของผมก็จะให้รางวัลผม ตอนนี้ผมรับเงินของคุณลุงแล้ว ต่อไปก็คงไม่กล้าอวดเรื่องราวอันน่าภาคภูมิใจนี้แล้ว ผมก็ขาดทุนสิครับ ฮ่าฮ่าพูดเล่นนะครับ ที่จริงแล้วคุณลุงถังครับมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยจริงๆ และผมก็เป็นข้าราชการ ผมเชื่อว่าแม้แต่คนธรรมดา เห็นเรื่องแบบนี้ ก็จะยื่นมือเข้าช่วยอย่างไม่ลังเล พูดจบ ทุกคนก็ตาเป็นประกาย ถังเฟิงเหนียนก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ดี สหายหลินหุย งั้นขอขอบคุณเธออีกครั้ง นี่นามบัตรของฉัน รอให้เหยียนเหยียนออกจากโรงพยาบาลแล้วมาที่บ้าน ครอบครัวเราเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อถือว่าตกลงนะ ตกลงอะไร ตกลงสุดๆ ได้ครับคุณลุงถัง งั้นผมต้องไปให้ตรงเวลาแน่นอน ทันใดนั้น โทรศัพท์ของถังเฟิงเหนียนก็ดังขึ้น ฮัลโหล อะไรนะ รองนายกเทศมนตรีที่ดูแลด้านการลงทุนหนีไปแล้วเหรอ ดีฉันรู้แล้ว วางสาย สีหน้าของถังเฟิงเหนียนก็พลันลึกซึ้งอย่างมาก ผู้ว่าการฉีเพิ่งได้รับข่าว รองนายกเทศมนตรีติงฟู่เจินเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน จู่ๆก็ขึ้นเครื่องบินต่างประเทศ หลบหนีไปแล้ว รีบไล่ตาม ให้เร็วที่สุดครับรองเลขาธิการถัง ผมจะออกปฏิบัติการทันที ติงฟู่เจินฉันนึกถึงชื่อนี้ได้เร็วมาก รองนายกเทศมนตรีเมืองหลินเจียง เพราะดูแลโครงการลงทุนฉวยโอกาสสมรู้ร่วมคิดกับนักธุรกิจ เอาที่ดินที่ขายได้ในเขตอำนาจของเทศบาลและเขต ไปขายหมดได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ จากนั้นก็หลบหนีก่อนที่จะเกิดเรื่อง แต่ชาติที่แล้วฉันจำได้แม่น เขาไม่ได้หนีไปคืนนี้ คืนนี้ที่หนีไปเป็นแค่ตัวปลอมที่สร้างสถานการณ์ เขาให้ตัวปลอมไปต่างประเทศก่อน ที่จริงแล้วตัวจริงพักอยู่ในโรงแรมเล็กๆในหลินเจียง รอจนสถานการณ์สงบลง ถึงจะแอบไปต่างประเทศ หนีไปได้อย่างสมบูรณ์ แต่ชาติที่แล้วรอจนทุกคนรู้ตัว ตัวจริงก็หนีไปแล้ว รอดพ้นจากกฎหมาย ทำไงดีทำไงดี ควรจะเตือนถังเฟิงเหนียนดีไหม สำหรับถังเฟิงเหนียนแล้ว ติงฟู่เจินคนนี้สำคัญมาก ตราบใดที่ติงฟู่เจินหนีไปได้ พวกที่เหลือก็จะรอด คู่แข่งของเขาก็จะปลอดภัย ในขณะที่ฉันกำลังลังเล ผู้ว่าการฉีรับโทรศัพท์ แล้วก็รายงานสถานการณ์ด้วยใบหน้าดำคล้ำรองเลขาธิการถัง ขอโทษครับ เพิ่งได้รับข่าว เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาที่ติงฟู่เจินโดยสาร เที่ยวบินแปดแปดเจ็ดห้าขึ้นบินแล้ว สกัดกั้นไม่ได้ งั้นก็สกัดกั้นที่สนามบินนานาชาติ จับกุมและส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน ถังเฟิงเหนียนโกรธจัดไม่ได้ครับรองเลขาธิการถัง เรากับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน ครั้งนี้ถังเฟิงเหนียนกัดฟันเบิกตากว้าง ตอนนี้ฉันก็ลุกขึ้นมาอย่างเหมาะสมคุณลุงถังครับ รบกวนพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ ถังเฟิงเหนียนถึงกับชะงัก ด้วยความสัมพันธ์ที่ฉันเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตลูกสาวของเขา ก็ยังพยักหน้า พาฉันไปที่โถงทางเดินของโรงพยาบาล เป็นอะไรเหรอ เสี่ยวหลี่ คุณลุงถังครับ เมื่อกี้พวกคุณบอกว่ารองนายกเทศมนตรีติงถูเจอหนีไปชั่วคราว ขึ้นเครื่องบินไปแล้ว ผมว่านี่เป็นไปไม่ได้ ข้างบนไม่มีคำสั่งจับกุมที่ชัดเจน ถึงแม้เขาจะรู้ว่าตัวเองผิดมหันต์ก็ไม่น่าจะเสี่ยงขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้นการหนีไปก็เท่ากับการเปิดเผยตัวเอง ถ้าถูกจับก็ไม่มีทางรอด คนปกติไม่ทำแบบนี้ ได้ยินดังนั้นถังเฟิงเหนียนก็ขมวดคิ้วหมายความว่ายังไง เธอมีความคิดเห็นอะไร ผมว่านี่อาจจะเป็นกลลวง คนอาจจะยังอยู่ในหลินเจียง อาจจะเป็นตัวปลอมหรือข้อมูลปลอมก็ได้ รอจนสถานการณ์สงบแล้วค่อยหนี ตัวจริงซ่อนตัวก่อน ถึงจะสอดคล้องกับพฤติกรรมของคนฉลาด ชาติที่แล้วฉันจำได้คร่าวๆ ว่า ตัวจริงของติงฟู่เจิน ซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมเล็กๆในหลินเจียง ซ่อนตัวอยู่กว่าสามเดือน และโรงแรมนั้น ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของพวกเขาในซอยเล็กๆ เป็นการซ่อนตัวในที่ที่อันตรายที่สุด สามเดือนต่อมาเขาถึงจะขึ้นเครื่องบินจริงๆ ดื่มแชมเปญฉลองชัยชนะแล้วมุ่งหน้าสู่อิสรภาพ มีเหตุผล ถังเซิงเหนียนพยักหน้างั้นตามความคิดของเธอ ร่างกายไปแล้วตัวจริงจะซ่อนอยู่ที่ไหน ซ่อนในที่ที่อันตรายที่สุด ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ดังนั้นคุณลุงถังครับ ผมแนะนำให้ใช้ที่อยู่ประจำของครอบครัวเป็นศูนย์กลาง รัศมีสามกิโลเมตร ฉันมั่นใจมาก วิเคราะห์จากอะไร จุดอ่อนของมนุษย์ ดีจุดอ่อนของมนุษย์ ถังเฟิงเหนียนรีบเรียกผู้ว่าการฉีมา ใช้ที่อยู่ประจำของครอบครัวติงฟู่เจินเป็นศูนย์กลาง รัศมีห้ากิโลเมตรต้องขุดดินสามฟุต ให้ฉันตรวจสอบทีละคน โรงแรมอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ห้องบิลเลียดสถานที่สาธารณะทั้งหมดตรวจสอบให้หมด ครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับคุณลุงถัง เรื่องของคุณเหยียนเหยียนคืนนี้เป็นอุบัติเหตุ รถของเขาถูกติดตามอยู่ตลอด หลังจากที่ผมช่วยเขาไว้ พวกนั้นก็พุ่งเข้ามาจะทำร้าย ผมก็เลยสงสัยว่าพวกเขามีสองแผน แผนแรกคือทำให้รถเสียการควบคุมแล้วพุ่งลงแม่น้ำ แผนที่สองคือลงมือฆ่าคน เมื่อกี้ผมกลัวว่าเหยียนเหยียนกับคุณป้าจะกลัว ก็เลยไม่ได้พูดออกมา ได้ยินดังนั้นถังเฟิงเหนียนก็เบิกตากว้างทันที เห็นคนพวกนั้นแล้วเหรอ เห็นแล้วยังได้สู้กันด้วย แต่ตอนนั้นสถานการณ์ฉุกเฉิน ผมต้องช่วยคนก่อน ก็เลยจับพวกเขาไม่ได้ ดีดีดีถังเฟิงเหนียนพยักหน้าอย่างตื่นเต้น ตบไหล่ผมแล้วพูดว่าผมรู้แล้ว เสี่ยวหลินกลับมาต้องมาที่บ้านนะ เบอร์โทรศัพท์ของเธอก็ให้ฉันด้วย ฉันจะจัดเวลาแล้วติดต่อเธอ หลังจากแลกเบอร์โทรศัพท์แล้วฉันก็จากไป เช้าวันรุ่งขึ้น กลุ่มทำงานคิวคิวก็ได้รับข่าวใหญ่ภายใน เมื่อคืนนี้ ติงฟู่เจินรองนายกเทศมนตรีเมืองหลินเจียงในขณะนั้น ถูกจับกุมในโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง ตอนที่ถังเฟิงเหนียนได้รับข่าวนี้ ก็ถึงกับตกใจ ผู้ว่าการฉีตื่นเต้นมากรองเลขาธิการถัง ท่านช่างคาดการได้แม่นยำจริงๆ คุณยอดเยี่ยมจริงๆ ให้ตัวปลอมแซงทำเป็นขึ้นเครื่องบินหนี ตัวจริงยังซ่อนอยู่ในที่ที่อันตรายที่สุด ถ้าไม่ใช่พระท่านเตือน พวกเราก็คงถูกไอ้สารเลวคนนี้หลอกแล้ว ถังเฟิงเหนียนส่ายหัวคนที่คาดการได้แม่นยำไม่ใช่ฉัน เป็นเสี่ยวหมิงที่ช่วยลูกสาวฉันเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนตอนที่เราคุยโทรศัพท์กัน เขาได้ยินแล้วก็เตือนฉันเป็นพิเศษ ถึงได้สั่งให้เธอปฏิบัติการจับกุม ได้ยินดังนั้นเขาก็ตาเป็นประกาย รองเลขาธิการถังพูดแบบนี้ ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นคนมีความสามารถนะ ใช่แล้วเป็นต้นกล้าที่ดี ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นปังปัง ปัง ผู้กำกับการสถานีตำรวจเจ้าตรงมาถึง รองเลขาธิการถังผู้ว่าการฉี ผมมารายงาน รายละเอียดคดีอุบัติเหตุรถยนต์ที่สะพานหมิงเยเว่เมื่อคืนนี้ รถตู้โตโยต้าสองคัน ติดตามรถของนางสาวทั้งเสวียเยียนอยู่ตลอด และจากการตรวจสอบรถที่เกิดเหตุของเรา และการวิเคราะห์ทางเทคนิค รถถูกทำบางอย่าง คนที่ทำบางอย่างกับรถ และคนที่ทำร้ายนางสาวเสวียเยียนหลังเกิดอุบัติเหตุ เป็นกลุ่มเดียวกัน ตอนนี้จับคนได้แล้ว แต่แต่ว่าอะไร แต่คนกลุ่มนี้บาดเจ็บสาหัส สองคนในนั้นกระดูกซี่โครงหัก สองคนกระดูกไหปลาร้าหัก ยังมีอีกคนที่บาดเจ็บสาหัสที่สุด ถ้าถูกทุบจนแหลก ตอนนี้คนก็อยู่ในอาการโคม่า ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ จับพวกเขาได้ทั้งหมดอย่างราบรื่น อะไรนะทั้งหมดกี่คน ผู้ว่าการฉีเหวยเบิกตากว้าง รถสองคันรวมทั้งหมดหก คน บาดเจ็บสาหัสห้า คน อีกคนเป็นคนขับตอนนั้นไม่ได้ลงจากรถเลย หมายความว่าคนที่ลงมือคือหลิงฮุย เขาต่อสู้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ตำรวจจราจรคนเดียวสู้กับห้า คน ยังทำให้ฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บสาหัสทั้งหมด ถังเฟิงเหนียนลูบนิ้วฉีเหวย เจ้าตง พวกเธอสองคนสู้ห้าคนไหวไหม ตอบตามความเป็นจริง สองคนกระแอมรองเลขาธิการถัง ปกติแล้วได้ แต่ถ้าเจอคนบ้า บอกตามตรงว่าไม่แน่ใจว่าจะมีปัญญา ถังเฟิงเหนียนเงียบไปครู่หนึ่ง ตัดสินใจบางอย่างผู้กำกับเจ้า เธอไปสถานีตำรวจภูธรเขตหุ้ยหมิน สืบประวัติของหลินฮุยคนนี้ เอามาให้ฉันที่นี่ ส่งถึงฉันด้วยตนเอง